เราจะทำการสอนในระบบออนไลน์ก่อน เรียนรู้แนวทางก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไปใช้นะครับ หรือบางครั้งอาจจะจะหลงหลงลืมว่าจะ ทำยังไงใน ในช่วงนี้ช่วงนี้อย่างเงี้ยก็ย้อนกลับมาดูไลฟ์ดูคลิปที่โพสต์ได้นะครับ ก็จะทำเป็นหัวข้อแบบนี้แหละนะครับ เป็น อี พี หนึ่งงานซ่อมนะครับ อันนี้ก็เข้านะครับเข้าคอร์สครับ งานพัน งานซ่อมครับงานซ่อมเบื้องต้นนะครับ ก็มาเรียนรู้เครื่องมืออุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบื้องต้น เพราะว่า บางสมาชิกนะครับ อาจจะไม่มีพื้นฐานใน งานสายช่างว่าเราจะทำ เราจะหาเครื่องมืออะไรดี หรือจะต้องมีเครื่องมืออะไรหลักๆนะครับ ที่เรา จะใช้ในงานซ่อมนะครับ สำหรับ อี พี แรกอย่างน้อยๆเลยเราต้องมี ความรู้พื้นฐานก่อนนะครับ ในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ หรือจะจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์เบื้องต้นยังไง นะครับ เพราะว่านะครับถ้าเราจะซ่อมเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ หรือพัดลมที่เราจะซ่อมนะครับ อย่างน้อยๆนะผมว่าต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์ก่อนอย่างหลักๆ ผมขอสักห้า ห้าชิ้นก็แล้วกัน นะครับ ชิ้นแรกเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะ งานซ่อมนะครับ ทุกท่านต้องมีเลยอ่าก็คือมิเตอร์ นะครับ จะเป็นมิเตอร์แบบไหนก็ได้นะครับ มิเตอร์แบบอนาล็อกหรือแบบเข็มแบบนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ขอให้มันใช้งานได้แค่นั้นก็พอนะครับ มิเตอร์แบบดิจิตอลแบบเนี้ย นะครับ อ่าหรือมิเตอร์แบบไหนที่เรามีพอหาได้นะครับ อย่าเพิ่งหาแพงนะครับ อย่าเพิ่งหาแพง ขนาดผมใช้ผมก็ใช้อยู่ประมาณ ร้อยสองสามร้อยเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นแบบดิจิตอลแบบเข็ม นะครับ ยิ่งเข็มยิ่งดีเลยนะครับพาเทปพันสายไฟนะครับ แล้วก็ กรรไกรนะครับ อย่างขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ไขควงแฉก ไขควงแบนนะครับ แบบต่างๆ แล้วก็ประแจหรือ กุญแจนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะ บางครั้งเนี่ย พัดลม ที่ใหญ่ขึ้น ยี่สิบสอง นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้วอย่างเงี้ย มันจะมีน็อตต่างๆ น็อตเบอร์ สิบสอง น็อตเบอร์ สิบสี่ ก็มีนะครับ น็อตเบอร์ สิบ สิบสอง อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมีไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งในงานซ่อมนะ ในงานซ่อมนะครับ อันนี้จะเป็นที่ถอดโซ่นะครับ โซ่ โซ่รถ มอเตอร์ไซค์อ่ะนะครับ เขาจะถอด แกนออกนะครับ ผมก็เลยเอามาดัดแปลงนะครับ เอาไว้ถอดสลักนะครับ สลักหรือลิ่ม ล็อกใบพัดอ่ะนะครับ ล็อกใบพัดอ่ะ นะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็น ไขควงเช็คไฟ ท่อหดอ่า ท่อหดก็มีความสำคัญถ้าเรานะครับ งานซ่อมอย่างเช่นซ่อมลวดขาดสายไฟขาดนี่นะครับ ก็จะเป็นท่อทนความร้อนนะครับท่อทนความร้อน เบอร์ต่างๆนะครับเบอร์ต่างๆแล้วก็จะเป็น cable tie นะครับเพื่อรัดสายไฟรัดงานนะครับรัดขั้วต่อปลายสายนะครับเพราะว่าถ้าเราจะถอดลวดมาเชื่อมบัดกรีอะไรต่างๆก็ต้องเอาลวดไว้ที่เดิมนะครับเราจะใช้ cable tie รัดนะครับแล้วก็จะเป็นอะไรนะครับจะเป็นสายไฟปลั๊กนะครับ สายไฟปลั๊กหรือเป็นที่ดูดตะกัว บัดกรีนะครับเครื่องบัดกรีน้ำยาประสานนะครับน้ำยาประสาน นะครับ นี่ก็คือเบื้องต้นนะครับแล้วก็อาจจะมีค้อนบ้างเงี้ยมีค้อนอาจจะต้องได้เคาะพวกอะไรต่างๆนะครับอ่าอันนี้คือเบื้องต้นนะครับที่เป็นเครื่องมือนะครับที่ต้องใช้ สามบาทห้าสิบหรือห้าบาทก็ได้นะครับอ่า ก็จะ บางหน่อยก็ประมาณ สองบาทห้าสิบประมาณนี้ <coughs> นะครับมีบูทมีแกนมีแหวนนะครับ แหวน ผ้าซับน้ำมันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือน้ำมันครับ น้ำมันเนี่ย ถามกันเยอะนะครับว่าเราใช้อะไรถึงจะทนครับ นะครับ <coughs> มันจะหนืดหน่อยนะครับมันจะ ยืดระยะยาวนะครับเพราะว่ามัน สามารถทนความ เสียดสีนะครับทนความร้อนได้ดีนะครับมันก็จะซึมซับไว้นะครับถ้าผ้าซับน้ำมันมันดีนะครับถ้าผ้าซับเนี่ยมันดีน้ำมันมันก็จะ อยู่ได้นานนะครับถ้าผ้าซับมันไม่ดี รุ่น เอาน้ำมันไม่อยู่อะนะครับมันก็แห้งเร็วนะครับ น้ำมันผมว่านะนะครับใช้อะไรก็ได้อะแต่ขอให้ผ้าซับเนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่ดีหน่อยนะครับอาจจะอยู่ ดูดน้ำมันได้เยอะนะครับดูดน้ำมันได้เยอะก็จะใช้หนาๆหน่อยนะครับใช้หนาๆนี่คือแนวทางเบื้องต้นนะครับแนวทางเบื้องต้นที่เราต้องมี นะครับ หลักๆสำคัญเลยนะครับขอไว้ก่อนสักสามถึงห้าอย่างเนี่ยมิเตอร์มัลติมิเตอร์นะครับไขควงนะครับประแจนะครับท่อทนความร้อน cable tie นะครับกรรไกรมีดคัตเตอร์นี่ก็พอหาได้แล้วแหละนะอันนี้เป็นส่วนของงานซ่อมนะครับเป็นส่วนของงานซ่อมสักเดือนสองเดือนนะครับ งานซ่อมเนี่ยนะครับจะพาทำจะพา ให้ แนวทางดีกว่านะครับจะทำจะพาทำเป็นแนวทางในการซ่อม นะครับว่าเราจะ ได้งานมาอาการแบบเนี้ยอาการแบบเนี้ยนะครับมัน ต้อง ต้องเช็คอย่างไรก่อนนะครับเพราะว่า อาการพัดลมอ่ะ มีอยู่สามอย่าง หนึ่งเปิดไม่ติด สองเปิดติดแต่ มีเสียงดังมอเตอร์อาจจะทำงานบ้างนะครับไม่ทำงานบ้าง นะครับสามนะครับ พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเสียหลุดแค่นี้เองนะครับมีแค่สามอย่างแค่นี้ นะครับ หลักๆเลยลูกค้าจะบอกเราว่า มันไม่ติดอ่า มันไม่ติด หลายสาเหตุมากคราวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่ามันไม่ติดเนี่ยนะครับมีหลายสาเหตุมากแต่ เมื่อลูกค้าบอกว่า มันติดอยู่แต่ มันมีเสียงอืดๆอาดๆไม่ทำงานนะครับ นี่มันติดแต่ไม่ทำงานก็ย่น สาเหตุมาอีกนิดนึงก็ดีหน่อยนะครับแต่ ข้อที่สามมาเนี่ยนะครับ อะไหล่แตกเสียหักหายโอเคเราทำได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับถ้าหาอะไหล่ได้ก็นี่เลยทันทีเปลี่ยนสามช่องนะครับข้อหนึ่งกับข้อสองนี่แหละนะครับมันจะ มันจะต้องมา หา สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับถ้ามอถ้าพัดลมไม่ติดเลยเนี่ย เริ่มตั้งแต่ไฟแรงดันบ้านเรามีมาไหมนะครับ เราเอาใช้แบบไหนใช้แบบที่ เต้ารับ บ้านเลยหรือใช้เป็น ใช้ต่อพ่วงมานะครับก็ต้องไล่ดูตั้งแต่นู่นแหละมานะครับว่ามันขาดในไหมสายในมีไฟมาไหมถ้ามีไฟมาก็ต้องมาดูนี่เลยนะครับสายของพัดลมลำดับแรกเนี่ยต้องดูตัวเนี้ยนะครับ ขาดไหมสาย ที่ต่อออกจากพัดลมมาเสียบไฟเนี่ยนะครับมันเสียไหมเบื้องต้นเลยเราต้องดูตัวเนี้ยก่อน นะครับเราต้องดูตัวนี้แล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์ควบคู่ไปเพื่อที่จะหา สาเหตุ นะครับสายไฟเบื้องต้น สายไฟไม่มาก็ต้องดูที่สวิตช์ สวิตช์ทำงานไหมก็ต้องวัดมัลติมิเตอร์วัดอยู่ดีนะครับวัดดูว่ามันทำงานไหมนะครับมัลติมิเตอร์วัด แอล เอ็น กดสวิตช์ขึ้นโอห์มไหมแค่นี้เองไล่สายจากสวิตช์ไปหามอเตอร์นะครับจากฐานสู่ล่างคนนี้วัดยังไงถอดหัวออกฝาโครง ออกหมดทุกอย่างแล้วก็วัดวัดวัดไปเลยอ่าถ้ามา แรงดันผ่านสวิตช์แรงดันขึ้นเข้าหามอเตอร์นะครับแล้วมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาดูส่วนหัวพัดลมแล้วคราวนี้ ส่วนข้างบนของ อ่ พัดลมนะครับก็ดูที่ capa บ้าง ดูที่ thermofuse ขาดไหม capa เสียไหมระเบิดไหมสายเชื่อมต่อ capa สายเชื่อมต่อ thermofuse ขาดไหม ขั้วปลายสายหลุดไหมหลวมไหม หรือขดลวดขาดไหมวัดค่าความต้านทานไล่ไล่ไป สิ้นสุดที่มอเตอร์ครับ นะครับตั้งแต่ สายไฟพัดลมขึ้นมา ดันขึ้นไปสิ้นสุดที่พัดลมนะครับเอ้ยไม่ใช่ที่มอเตอร์พัดลมนะครับมอเตอร์พัดลมเนี่ยเป็นหัวใจหลักคำว่าพัดลมไม่ทำงานนะครับดันไปหมดเลยตั้งแต่สายไฟดันตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนนะครับดันข้างล่างถึงข้างบน จากสายไฟถึงหัวมอเตอร์นะครับแต่ถ้ามันทำงานถ้ามันทำงานอยู่มีเสียงอื้อแบบนี้อ่าเราก็ต้องมาดูแล้ว อื้อมาจากไหนอื้อแปลว่ามีไฟเข้ามอเตอร์อ่าอย่างหลักๆเราก็ต้องเช็คก่อนว่ามอเตอร์เสียไหม ถ้ามอเตอร์ดีก็ต้องมาดูที่แกนที่บูชน้ำสึกหรอไหมแกนบุ๊กสึกหรอ ตัวระบบสายมันเสียไหมมันขัดข้องอะไรไหมใบพัดมันติดมันหักอะไรไหมอ่าเราก็ต้องมาเช็คแค่ส่วนนี้นะครับถ้าไม่ อ่ามอเตอร์ไม่ทำงานเลยเราก็ต้องไล่ตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนถ้ามอเตอร์มันทำงานอยู่แต่มีเสียงเนี่ย อ่าเราก็ต้องไล่ ส่วนหัวของมันก็พอนะครับ ข้อสามอาจจะเป็นอะไรแตกหัก อ่ากับ ตัวสายมันเสียอ่าเราก็แค่ถอดตัวสายกระปุกเสียออกนะครับ หรือ ใบพัดมันแตกเงี้ยจะถอดยังไงถอด ยากไหม หรือมีขั้นตอนอะไรจะถอดออกอย่างเงี้ยหรือ ลักษณะ ลักษณะในการทำความสะอาดพัดลมจะทำยังไงต้องถอดอะไรบ้างทำความสะอาดได้ไหมแช่น้ำได้ไหมล้างแฟบล้างแชมพูได้ไหมนะครับเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันในเนื้อหาหลักๆนะครับ